วันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ห้องประชุมพระนั่งเกล้าชั้น 3 อาคารศาลากลาง จังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานกล่าวต้อนรับเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ 45 พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ และมอบของที่ระลึกให้แก่เยาวชน โดยมีนายจุน ณัฐเดช กังสุกุล ปลัดจังหวัดนนทบุรี กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีนายกรธร ศรีชุมจันทร์ ปลัดอาวุโส หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการนายอำเภอปากเกร็ด นายปรีดา เชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ หัวหน้าส่วนราชการ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และจังหวัดนนทบุรีได้จัดกิจกรรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 26 ตุลาคม 2568 รวมระยะเวลา 15 วัน โดยนำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาพำนักกับครอบครัวอุปถัมภ์ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 16 ครอบครัว แบ่งเป็นครอบครัวมุสลิม 12 ครอบครัว และครอบครัวพุทธ 4 ครอบครัว รวมเยาวชนทั้งสิ้นจำนวน 36 คน โดยกิจกรรมครั้งนี้มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้วิถีชีวิต การศึกษา อาชีพ และวัฒนธรรมของครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่ต่างศาสนา เพื่อสร้างความเข้าใจอันดี ความสามัคคี และความสมานฉันท์ อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและยั่งยืนในสังคมไทย